เออ โอ้ย สมัจจามยังเงือกแอร์แบบล็อกแก๊กมาได้ไหม รีโมทเนี่ย รีโมทอยู่นู่นเดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึงโอ้โหมันจะต่ำนั่นต่ำนี่เพื่อน ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้า ล็อก เออ แล้วก็เงือกขึ้น ดันขึ้นข้างบน คิดฮอดบอสแล้วครับ คิดฮอดทุกบาทอย่าง พี่อาร์มพี่อาร์มไหนวะ พี่อาร์มแหม โพสต์กลุ่มปิดแล้วคุณเร็วเลยนะ โพสต์กลุ่มปิดแล้วคุณเร็วเลยนะ เน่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  คุณนี่เร็วกว่าใครในตปตพี คุณนี่เร็วกว่าใครในทัพพี วันนี้แต่งหน้าเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ผมก็ เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็เสร็จงานนี้ก็เดินทางไปที่ จังหวัดยโสธรพรุ่งนี้ก็มีเช้าที่ ศาลยโสพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งก็ FC ก็ถามข่าวกันมาเยอะ จริงๆแล้วผมก็ไม่มีอะไรหรอก ผมก็เอาตาม เอิญมาอย่างพี่น้องเอาตามความเหมาะสมแล้วก็เห็นความเหมาะสมของทาง เพิ่นตัดสินแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้ซีเรียสอีหยังพี่น้องเพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย ถ้าชนะไปฟินคลับ3 วันติดเลยพะนะบุย บุย ยังก่อ ถ้ายังก็ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการจะฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่อ อำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ มี3 ทุ่มครึ่งมาให้เหรียญอยู่ถ้าไปเลิกตี 2ครึ่งบางทีจะไปโหลดเจ็บปวดแล้วเลือดเหรียญไปโหลดแถมไปโหลดพี่น้อง Good luck Good luck ขอบคุณนะครับ พี่น้องข่อยจะบอกมูเจ้าเลยว่า มูเจ้าไม่ต้องคิดอย่างไรเพราะว่า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่ยังไม่คิดอย่างไรเลย เออไม่เป็นเรื่องปกติของชีวิตยังมีอีกเยอะ <laughs> ยังมีเรื่องเจออีกเยอะชีวิตนี้ ทันเพลงนี้ด้วยเหรอว่าเพลงนี้ผมชอบมากรู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต ตอกฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่ง สุดท้ายเพื่ออำลา เคยบอกแล้วเจ้าอย่าคิดยังไร ไอ้ไฟมันนี่ดูหันหนามันนี่ไข้กว่าไว้เมื่อกี้งูเห่งบดีมันเลย แล้วว่ามันล้มแน่ๆเพราะว่าขามันตรุ่น ยกขึ้น แล้วไปพุ่นไปศอกพุ่น ยกขึ้นดีๆผมอยู่งานครับวันนี้ผมขึ้นเวที กินเขาก็ยังรู้สึกเป็นตารอแท้นะ รอบอรอหรือเพิ่นในร่องข้อยให้ขวาพี่น้องข้อเขาเป็นเดี๋ยวเลย โอ้ย เคล็ดลับบ่รอบ่สวยให้บ่ลงข้อให้เพื่อนฟินแลนด์ งงมาก
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ลงคอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มือแรงไปนอนอยู่พุละแถวไกลศาลพุละพี่น้องคำมากก็จะไปขึ้นเครื่องอยู่อุบลเพราะพรุ่งนี้มีงานที่ยโสธรไอ้พรุ่งนี้มีงานที่
ชน
ชลบุรีร้านม่วนจุ๊บบอกร้านม่วนกุ๊บม่วนจอย แซมมี่เริ่มทำคิวอย่างนั้นได้อยู่นะ
อืม
เริ่มทำได้แล้วแต่ว่าเราอีกนิดนึง
ได้อยู่วันนี้ได้เลย
วันนี้ได้อยู่หรือได้เลยวันนี้ได้
ได้เลย แต่
แต่ผมได้ไหมวันนี้ผมกุ๊กกูไหม
ได้ ได้
ผมเกือบจะได้ผมให้80 75พอ วันที่3มาศรีสะเกษใช่ไหมใช่ครับน่าจะใช่แหละพี่ผมก็ไม่รู้ผมได้แล้ววันผมไปที่ไหนบ้างชีวิตผมก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนั่นแหละว่าใจผมไปที่ไหนบ้าง วันนี้เล่นปักธงชัยอีกแล้วผมมาเล่นอำเภอเดียวหนาวเดือนละครั้ง ตุลาพฤศจิกาธันวามกราธันวาไม่ได้มานี่หว่าธันวามา วะ เหมือนได้มาอยู่นะไอ้ที่กินยำอะไรอย่างทีอ่ะ
โคราชปักธงชัยหรือโคราชโคราชมาทุกเดือน
คือโคราชมาทุกเดือนอ่ะผมมาจังหวัดนครราชสีมาทุกเดือนแล้วจ้างอะไรนักหนาทุกเดือนไม่เบื่อเพื่อนฟินแลนด์หรอผู้ร้ายก็ผู้ร้ายขี้ร้ายก็พอแหง พรุ่งนี้น่ะกี่โมงวะ คุณทนายฟังมากี่โมง9 โมงเช้าไปเข้าไปข้างในบอก
ใช่เข้าเสร็จปุ๊บไม่เกินเที่ยง
คือด่วนเท
พี่โอ๊ยพี่ฟางจองที่ไลฟ์สดเลิศมาก
นายว่าเขาปิดคาเฟ่ให้เราไลฟ์สดแล้วนะพวกนี้
<laughs>
ไม่เบื่อบอสพะนะ ปักธงชัยแล้วผมมาปักธงชัยบ่อยมากผมอายอยากมาเลยผมเขินที่จะมานะ ผมเขินที่จะมาตรงนี้ทุกคนรู้ไหม อันนี้ห่อนวันนี้มันคือบ่เป็นแต่บ่ห่อนแท้ โนห่อนเรา คลิปมี นิ้วมันดีดิ
เอ้า
ไม่เที่ยวดอกห่อนบ่ พูดน้ำกาไหมเลิศเนาะ
อาจจะ
พรีเมียม
ทีมครับ
พรีเมียมการ ห่อนบ่สู
อ๋อ
โอ้ห่อนอยู่
มีน้องสาหร่ายติดขอบปาก
เป็นสลายเท่าแก่ใหญ่ เจเปิ้ลปักธงชัยรักบอสวิก พี่น้องเพื่อนพ่อสิปั่นมุ่นข่อยผลละพี่น้องเจ้าเสียบ่ มีแต่เพื่อนจะปั่นมุ่นข่อย เพื่อนจะปั่นเมาโดยข่อยแล้วเพื่อนหักข่อยหลายเจเปิ้ลเศรษฐีเมืองโคราชอันดับท็อปเมืองโคราชบอกไว้ก่อน ลำดับท็อปเมืองโคราชพืชอันชนะแล้วขายเลยใช่ไหมรออะไรอยู่ล่ะ หิวข้าวเงินก็ต้องใช้ <laughs> ศูนย์ สงสารเด็กๆฮะ สงสารเด็กเห็นอย่าง ผู้อื่นเขาลำบากกว่านี้ เดี๋ยวนี้เขาเกิดว่าเพียบพร้อมแล้วพ่อแม่กับเก่งทั้งสองพ่อกับเก่งแม่กับเก่ง บ่ต้องสงสารลูกข่อยเด้อพ่อแม่เพิ่นเก่ง อีหลีพ่อเพิ่นเก่งแม่เพิ่นเก่งลูกข่อยนะบ่ต้องห่วงพี่น้อง ใจจะสิห่วง